ดูดวงประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ของคนทั้ง 7 วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันพฤหัสแบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ 1. ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้ เหมือนว่าชีวิตของคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้น หรือว่าได้ลองในสิ่งอะไรใหม่ๆที่จะส่งผลทำให้คุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของคุณเองก็อาจจะต้องเปิดใจให้กว้าง และต้องปรับตัวให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ให้ดี แล้วสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ามากกว่าที่คิดค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ ค่อนข้างถือว่าอยู่ในจุดที่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เพราะผลงานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ มักจะมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้น หรือบางคนก็อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ตรงกับความสนใจหรือความถนัดของตัวเอง ซึ่งถ้าคุณนั้นสามารถรับผิดชอบหน้าที่ดังกล่าวได้เป็นอย่างดีแล้วแล้วก็โอกาสที่คุณจะมีความก้าวหน้าทางอาชีพก็จะมีมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงถ้าใครที่กำลังหางานและสมัครอยู่ก่อนหน้านี้ โอกาสที่คุณจะได้งานตามที่คาดหวังไว้นั้นก็ยังพอมีอยู่บ้างค่ะ หรือบางทีคุณอาจจะได้ความคิดหรือไอเดียใหม่ๆที่ช่วยต่อยอดทำให้เกิดธุรกิจใหม่ก็เป็นได้นะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักคนเยอะ หรือว่าเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วแล้วก็ คุณนั้นอาจจะได้โอกาสในการสร้างช่องทางการเงินใหม่ๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับความรู้จากคนที่เชี่ยวชาญจนนำความรู้นั้นไปต่อยอดสร้างอาชีพใหม่ๆขึ้นมาได้ค่ะ หรือว่าบางคนเองนั้นก็อาจจะได้สร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าจนเขาไว้วางใจอุดหนุนธุรกิจหรือสินค้าของคุณ จนทำให้คุณนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินได้นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาววันจันทร์ระวังในเรื่องของการใช้เงินเอาไว้ด้วยเช่นกัน เพราะดวงของคุณนั้นก็ยังมีเกณฑ์หมดเงินไปกับของฟุ่มเฟือยได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันจันทร์ วันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบความรักที่มาจากคนใกล้ชิดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใกล้ชิดกันผ่านเรื่องของการทำงาน เพราะคนเหล่านี้ค่อนข้างมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนสถานะได้เร็วมากขึ้นค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นดวงความรักของคุณในวันนี้ ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีอยู่ค่ะ ถ้าตราบใดคุณทั้งคู่ยังสามารถถนอมความรักและความสัมพันธ์ที่มีต่อกันได้เป็นอย่างดี ความรักของพวกคุณในวันนี้ก็จะยังมีความมั่นคงต่อไปได้อีกยาวนานค่ะ 2. ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอังคารนั้น วันนี้คนวันอังคารโดยมาก ยังอาจจะต้องเจออุปสรรคและปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้คุณยังต้องหัวหมุนอยู่ แต่ปัญหาดังกล่าวจะสามารถแก้ไขได้โดยการที่คุณนั้นอาจจะต้องรับฟังความเห็นจากคนอื่น หรือไม่ก็อาจจะลองมองหาที่ปรึกษาดีๆสักคนในด้านที่คุณมีปัญหาอยู่ ก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ วันนี้คุณอาจจะได้รับการมอบหมายงานหรือหน้าที่ที่คุณไม่ได้ถนัดมากเท่าไหร่นัก จึงทำให้การทำงานในวันนี้บางทีก็มักจะมีเกณฑ์ติดขัด หรือมีปัญหาที่ทำให้การทำงานของคุณนั้นไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารพยายามใจเย็นเข้าไว้ และขอให้คิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นการเก็บประสบการณ์ที่จะทำให้คุณสามารถทำงานได้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นเจ้านายหรือหัวหน้างานนั้น การทำงานของคุณในวันนี้ ต้องอาศัยความรอบคอบและความละเอียดอ่อนเป็นสำคัญค่ะ ยิ่งถ้าเป็นงานไหนที่สำคัญมากๆอย่าไว้ใจให้คนอื่นทำเด็ดขาด เพราะบางทีงานเหล่านั้นก็จะมีความผิดพลาดโดยมีสาเหตุมาจากบริวารได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณนั้นอาจจะไม่ค่อยมีความคล่องตัวเท่าที่ควรนัก ยิ่งถ้าใครทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็ ค่อนข้างมีเกณฑ์โดนเบี้ยวหนี้หรือถูกผัดผ่อนการจ่ายเงิน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อธุรกิจของคุณได้ในอนาคตค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมทางการเงินเอาไว้ให้มากๆ แล้วอนาคตของคุณก็จะมีแต่ความมั่นคงค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันอังคารนั้น จะรักใครชอบใครวันนี้ต้องระวังเจอคนไม่จริงใจ หรือไม่ก็อาจจะเจอความรักสามเศร้า ทางที่ดีอยู่เป็นโสดไปก่อนน่าจะเป็นการดีกว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น ต้องระวังปัญหาความขัดแย้งทางความคิด ซึ่งถ้าคุณไม่อยากให้เกิดปัญหาดังกล่าวแล้วละก็ พยายามเปิดใจให้กว้างและรับฟังปัญหาที่มีต่อกันให้มาก แล้วความรักของพวกคุณนั้นก็จะอยู่ในจุดที่ผ่านพ้นปัญหาไปได้ค่ะ 3. ดวงของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น วันนี้ในกรณีของคนวันพุธกลางวัน คุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากคนที่แก่กว่าค่ะ พยายามรักษาความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้เอาไว้ แล้วชีวิตของคุณจะอยู่ในจุดที่มีความก้าวหน้าเพราะได้แรงสนับสนุนจากคนเหล่านี้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น ดวงชีวิตของคุณค่อนข้างมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยน หรือเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนในด้านการเดินทาง หรือว่าเปลี่ยนในด้านของสถานะทางสังคมค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ดวงของคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เพราะคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถในเรื่องของการทำงาน และถ้าคุณสามารถที่จะทำผลงานได้เป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ โอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็จะมีค่อนข้างมากค่ะ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานแบบอิสระไม่ได้ขึ้นตรงต่อใครแล้วแล้วก็ พยายามผูกความสัมพันธ์กับลูกค้าที่มาดดูเป็นผู้ใหญ่เอาไว้ให้มากๆ แล้วพวกเขาเหล่านี้จะช่วยเหลือคุณในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานได้ค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น วันนี้การทำงานของคุณสามารถมีโอกาสก้าวหน้า หรือได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือทำงานกับคนต่างชาตินั้น โอกาสที่งานของคุณจะมีความโดดเด่นเป็นที่น่าจับตามองในวงกว้างจะค่อนข้างมีมากๆค่ะ ขอแค่เพียงคุณมีความตั้งใจในเรื่องของการทำงานที่มาก ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนักค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้น วันนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการลงทุน และการเริ่มต้นในธุรกิจใหม่ หรือแม้แต่การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็อาจจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ซึ่งจะส่งผลต่อรายรับของคุณได้นั่นเองค่ะ ส่วนดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ค่อนข้างมีโชคลาภที่มาจากการทำงาน หรือว่าการค้าเข้ามาอยู่บ้างค่ะ หรือบางคนก็อยู่ในช่วงการปิดสัญญาเจรจาการค้าต่างๆที่จะทำให้ได้เงินคืนกลับมาได้ ยังไงก็ตามก็อย่าลืมหมั่นบริหารเงินกันให้ดีๆกันด้วยนะคะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันพุธกลางวัน วันนี้ยังไม่ค่อยมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักมากนัก หรือไม่บางทีคุณก็อาจจะมองข้ามคนใกล้ตัวไปจนมองไม่เห็นความรักที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ ส่วนดวงความรักของคนโสดชาววันพุธกลางคืนนั้น วันนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนรักที่มีฐานะ หรือมีอะไรบางอย่างที่อยู่สูงกว่าคุณ แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางความรักก็อาจจะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ เพราะจะมีโอกาสเจออุปสรรคเยอะ ส่วนดวงความรักของคนที่มีคู่นั้น ในกรณีคนวันพุธกลางวัน ค่อนข้างอยู่ในจุดที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี เพียงแต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องของปากเสียง หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ใหญ่โตมากนักค่ะ ส่วนคนมีคู่ชาววันพุธกลางคืน ดวงความรักอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ถ้าหากรักษาสมดุลทางความรักกันได้ ความรักของพวกคุณทั้งคู่ก็จะมีความอบอุ่นกันต่อไปค่ะ แถมบางคู่เองก็อาจจะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภจากบุตรหลานได้อีกด้วยค่ะ 4. ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัส ในวันนี้ชีวิตของคุณนั้น เหมือนว่าจะเริ่มอยู่ในช่วงที่มีการปรับตัวไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ อะไรที่เคยเป็นปัญหา หรือว่าสร้างความยุ่งวุ่นวายให้กับชีวิตของคุณนั้น ก็เหมือนจะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเองนั้นก็อาจจะต้องเหนื่อย และต้องเตรียมตัวให้มากกว่าคนอื่นเขา ถึงจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานวันนี้ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพฤหัส โครงการหรือความคิดอะไรบางเรื่องที่คุณเคยคิดจะทำ แต่ถูกล้มเลิกไปแล้ว บางทีอาจจะกลับเข้ามาหาตัวของคุณได้อีกครั้งค่ะ แต่ก็แน่นอนว่าการทำงานในวันนี้ของคุณก็จะค่อนข้างหนักหน่วง และอาจจะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าที่คาด ดังนั้นพยายามจัดสรรเวลาเอาไว้ให้ดี และอย่าปล่อยให้การงานต่างๆสะสมค้างๆจนแก้ไขไม่ได้ แล้วการทำงานของคุณในวันนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดีค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้นั้น โดยภาพรวมยังถือว่ายังอยู่ในระดับกลางๆค่ะ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาหาตัวคุณได้อยู่บ้าง แต่ว่าก็ยังมีเรื่องให้ใช้จ่ายและอาจจะเสียเงินก้อนโตได้อยู่ดีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว หรือว่าการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ซึ่งบางทีการเงินที่คุณวางแผนเอาไว้ก็อาจจะเกิดการบานปลายมากกว่าที่คิดได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันพฤหัสนั้น วันนี้ถ้าจะเจอคนรักได้ อาจจะต้องพึ่งพาในส่วนของโลกออนไลน์เป็นหลักค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นดวงทางความรักของพวกคุณยังถือว่าค่อนข้างมีความมั่นคง และแถมบางคู่นั้นคุณอาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนใกล้ตัวของคุณอีกด้วยค่ะ 5. ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณวันนี้ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักเพราะอะไรหลายอย่างอาจจะเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข หรือว่าต้องรับผิดชอบค่อนข้างมาก ซึ่งถ้าคุณไม่รีบจัดการหรือว่าทำชีวิตให้ดีเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ โอกาสที่จะทำให้ปัญหาแก้ยากมากยิ่งขึ้นไปอีกยิ่งมีสูง หรือแม้แต่บางคนที่คุณคิดว่าจะช่วยเหลือหรือไว้ใจได้ พอถึงเวลาจริงคนเหล่านั้นอาจจะหักหลังคุณหรือเมินเฉยใส่คุณก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเจอปัญหาอะไรแก้ไขด้วยตัวเองให้ได้ก็จะเป็นการดีกว่าค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ อาจต้องเจอภาระงานที่ค่อนข้างทั้งเหนื่อยทั้งหนัก หรือว่าโครงการอะไรที่เคยได้คุยหรือตกลงเจรจาเอาไว้กันก่อนหน้านี้ บางทีก็มักจะมีเกณฑ์โดนเลื่อนหรืออาจจะโดนบอกเลิกสัญญาอย่าไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นคุณไม่ควรนิ่งนอนใจกับปัญหาต่างๆที่กำลังจะก่อตัวขึ้นในเรื่องการทำงานของคุณในวันนี้ค่ะ เพราะบางทีปัญหาเหล่านี้อาจจะกลายเป็นสัญญาณที่ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของคุณได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ ถือว่ายังมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายหรือว่ามีเรื่องให้ต้องใช้เงินอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะการใช้เงินไปในเชิงของการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว หรือการต้องรับผิดชอบรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนในครอบครัว อย่างเช่นค่าเล่าเรียนบุตรหลาน ค่างวดยานพาหนะสำหรับการเลี้ยงชีพเป็นต้นค่ะ ยังไงก็ขอให้คนวันศุกร์รักษาความสมดุลในเรื่องของการใช้เงินเอาไว้ให้มาก แล้วดวงทางการเงินที่ดีนั้นก็คืนกลับมาได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันศุกร์ยังอาจจะต้องเผชิญกับความผิดหวัง เพราะยังไม่ค่อยมีคนเข้ามา หรือถ้ามีดูดูกันอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องห่างๆกันไป ยังไงก็ตามขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ ถ้าจะรักใครขอให้เผื่อใจเอาไว้ให้มากๆหน่อย ไม่เช่นนั้นก็มักจะต้องเจอกับความผิดหวังแบบไม่รู้จบค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น วันนี้ดวงทางความรักของพวกคุณอาจจะยังไม่ค่อยมีความโดดเด่นมากนัก แถมบางรายเองก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของความห่างเหิน จนทำให้ความสัมพันธ์เริ่มร้าวฉานได้ ซึ่งถ้าคุณยังอยากให้ความรักของพวกคุณมีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปแล้วละก็ พยายามหาเวลาเติมความรักและความสัมพันธ์กันเอาไว้ให้ดีๆ แล้วความรักของพวกคุณก็จะกลับมาดีได้ดังเดิมค่ะ 6. ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป วันนี้ค่อนข้างต้องมีเรื่องให้คิดและต้องตัดสินใจเยอะ อย่าพยายามใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เพราะจะทำให้เกิดการตัดสินใจผิดพลาด รวมถึงบางคนเองนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าใจผิดและคิดไปเอง โดยไม่มีหลักฐานให้แน่ชัดจนส่งผลทำให้อาจจะเกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้คุณอาจจะต้องเจอกับภาระงานยุ่ง หรือปัญหาที่สะสางไม่เสร็จได้ง่าย ดังนั้นถ้าจะทำอะไรในวันนี้ขอให้มีการวางแผนเอาไว้ให้รอบคอบ และถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนพยายามเลือกใช้คนให้ตรงความสามารถ อย่าเห็นแต่คนสนิท เพราะว่านอกจากจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการงานแล้ว ยังอาจจะทำให้ตำแหน่งหน้าที่และความสัมพันธ์กับคนที่คุณทำงานด้วยมีปัญหาอีกด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าจะทำงานอะไรในวันนี้ก็ขอให้มีความละเอียดรอบคอบและคิดตัดสินใจกันให้ดีๆด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณ ถือได้ว่ายังอยู่ในจุดที่ยังพอจะอยู่ได้ค่ะ เพราะอาจจะมีโชคลาภหรือเงินพิเศษผ่านเข้ามา หรือบางคนที่ทำกิจการก็อาจจะเป็นช่วงที่มีคนพอเข้ามาอุดหนุนได้บ้างหลังจากเงียบเหงามานาน และถ้าใครที่ต้องทำงานพิเศษด้วยแล้วล่ะก็ โดยส่วนใหญ่แล้วคุณก็จะมีเกณฑ์ได้รายได้ดีจากตรงจุดนี้เช่นกันค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ในกรณีของคนโสด คุณเองนั้นอาจจะยังต้องระวังในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นเอาไว้ให้มากหน่อยค่ะ เพราะบางทีอาจจะเจอเรื่องราวของการหลอกลวง คบซ้อนหรือการเข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ดังนั้นถ้าคุณอยากมีความรักที่มั่นคงอย่าด่วนตัดสินใจอะไรกับใครง่ายเกินไปนัก แต่ให้ดูนานๆแล้วความรักที่ดีก็จะเข้ามาหาคุณเองค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ดวงทางความรักของพวกคุณต้องระวังปัญหาเรื่องของการระแวง หรือการไม่ไว้วางใจกัน เพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ความรักของพวกคุณมีปัญหามากยิ่งขึ้น 7. ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ชีวิตคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้ทักษะทางการพูดและการเจรจาค่ะ ดังนั้นถ้าชีวิตคุณกำลังมีปัญหาในด้านใดอยู่ก็ตาม ลองใช้เทคนิคในการเจรจาและไกล่เกลี่ยกันเอาไว้ ปัญหาที่มีอยู่ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเบาบาง หรือลดความรุนแรงลงไปได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ โดยทั่วไปยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนัก ถ้าคุณสามารถใช้ทักษะหรือความชำนาญในวิชาชีพจัดการกับปัญหาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ส่วนใหญ่ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้ค่ะ แต่ถ้าหากคุณอยากให้การทำงานของคุณวันนี้เป็นที่น่าจับตามองแล้วล่ะก็ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดและการเจรจา อย่างเช่นงานในด้านของการประชาสัมพันธ์ การติดต่อประสานงานต่างๆนั้น ก็จะถือว่าเป็นงานที่มีความโดดเด่นและน่าจับตามองมากเป็นพิเศษค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ ยังถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง แต่คุณนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินไปกับเรื่องการวางแผนชีวิต อย่างการซื้อประกัน หรือการวางแผนทางการศึกษาให้กับบุตรหลานของตัวคุณเองค่ะ ยังไงก็ตามก็ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์มีความอดทนและพยายามเอาไว้ให้มากๆ แล้วดวงทางการเงินที่ดีก็จะนำพาความมั่นคงมาหาตัวคุณได้ในที่สุดค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันอาทิตย์ อาจจะพอมีคนเข้ามาในชีวิตอยู่บ้าง เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ไม่ค่อยที่จะมีความโดดเด่น หรือน่าจับตามองสักเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องรอเวลาไปอีกสักระยะก่อน ถึงจะมีความคืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนดวงความรักของคนมีคู่นั้นวันนี้ต้องระวังในเรื่องของการพูดจา เพราะพูดผิดหูนิดเดียวอาจจะเสี่ยงต่อการมีเรื่องมีราวที่ไม่รู้จบได้ค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้ง 7 วันประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2563 จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ